มิตรรักแฟนเพลงของหนุ่มนครโมบายนะฮะ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ เขาบอกว่าใน TikTok สามารถเปิดให้ตัวเนี้ยเป็นแก้วได้ เดี๋ยวลองเปิดดูอ่ะซูมเข้ามาซูมเข้ามาซูมเข้ามา ดูนะดูนะนี่นี่กินก่อนกินก่อนกินก่อน นี่นะ
เป็นไงคะอร่อยไหม
เขาบอกว่าเอาไฟแช็กเนี่ย กดตรงนี้ กดตรงนี้เขาบอก ทำไมไม่เหมือนใน TikTok วะ เราก็ฉีกขึ้นมาเขาบอก ระวังมือนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเพื่อนๆละกูแหละ <laughs> นี่นะฮะแล้วเขาบอกว่าฉีก ฉีก ฉีกเพื่อจะให้เป็นแก้ว เอ้าไอ้เหี้ยทำไมมันได้แค่นี้วะ โอเค ได้แค่นี้ก็เอาเพื่อน
พี่หนุ่มทำไม่เป็นหนูยังทำได้เลย
โอเค โอเค ใช้ได้ โอเค โอเค ไปละ